เห็นเขาเห็นอันไอ้ตัวนั้นก็ได้
แบบนี้เนาะ จริงๆคราบตัวนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ย คราบเขาก็จะเห็นอยู่ดอกเธอ คราบดำๆมันเนี่ยจะเป็นคราบน้ำมันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ อันนี้แล้วก็เอาแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งอะไรก็ได้ ที่เรามีเอามาใส่ก่อน อันนี้คือสูตรของลุงมนเพื่อที่จะ มาขจัดคราบน้ำมันตัวนี้ให้มันออกง่าย โดยที่เราจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำยาทำความสะอาดนะจ๊ะ เนี่ยลุงมนก็จะให้โรยแบบนี้เนาะ โรยให้ทั่ว โรยเสร็จแล้ว โรยเสร็จแล้วแล้วก็ เอาของมาขูด อันนี้พอดีตอนนั้นฉีดน้ำไปลุงมนไม่เห็นเลยห้ามไว้ก่อน อย่าเพิ่งฉีดอย่าฟ้าวฉีดอย่าฟ้าวฉีดน้ำมันก็เลยจะมีขังอยู่หน่อยนึงนะจ๊ะ อันนี้คือใส่แป้งหนาเกินไปนะจะเอามาทางนี้ เนี่ยออกลุยลุยเลยเป็นตอนเป็นตอนเลย มันเป็นคราบน้ำมัน ลอตเต้มาเอาแต่ยาหมากฝรั่ง หมากฝรั่ง3 แพ็คมี รสเอ็มร้อยรสโคลารสสตรอเบอรี่ นี่จ้ะ ขูดเป็นตอนเป็นตอนเลย คราบน้ำมันซึ่งมันหนามากปกติว่า มันก็จะต้องใช้เวลาล้างเยอะใช่ไหมล่ะ ที่นี่เราขูดมันออกเลยจ้ะนะ ไม่เปลืองน้ำยาเลยจ้ะไม่เปลืองน้ำยาเลย ตรงนี้ แป้งมันน้อยไปหน่อยเดี๋ยวไปเอาแป้งมาใส่ ตรงมันที่แป้งมันหลายก็เอามาใส่ คราบน้ำมันมันจะฝังหนามากเลย ที่นี่เวลาเราล้าง มันก็จะไม่ค่อยเป็นมันหลายนะจ๊ะ มันก็จะง่ายต่อการล้าง ไม่เปลืองน้ำยา ละพื้นปูนเราก็จะไม่ต้องมาใช้น้ำยาขัดอีก ง่ายมากเลย นี่คือสูตรของลุงมนนะจ๊ะ ออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยจ้ะนะ นี่คือเศษคราบน้ำมันนะจ๊ะ ที่เราขูดออกมาได้ แต่จริงๆ อะ เราใส่แป้งเยอะไปนะจ๊ะ แต่ว่าโรยบางๆ ก็ได้จ้ะ แล้วเราก็ค่อยๆ ขูด นี่คือเราก็มารวมแล้วก็เก็บ แล้วที่นี่มันก็จะเป็นพื้นผิวแบบเนี้ยจ้ะ เราทำความสะอาดง่ายๆ เลยทีเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้เราก็กวาดทิ้งเลยจ้ะเนี่ย กวาดทิ้งเลย สะอาดเอี่ยมอ่อง ขั้นตอนนี้นะจ๊ะ เราก็ต่อน้ำแล้วก็เอาสายยางมาฉีดนะจ๊ะ เพื่อทำความสะอาดเลยที่นี่ เราก็มีอุปกรณ์ก็แค่มีซันไลต์ น้ำยาล้างจานนะจ๊ะ กับฟองน้ำแค่นั้น บ่ต้องหาของมาขูดมาขัดมาถูให้แบบเปลืองแรงขัดแบบให้เราเหนื่อยเลยจ้ะ เพราะว่าหลังจากที่เราขูดคราบเศษน้ำมันกับแป้งออกไปแล้วเนี่ย มันจะทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ ดูกันเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เบาแรงมากๆ อันนี้คือการันตีเลย ไม่เชื่อลองเลยจ้ะ อันไหนที่มันแบบสกปรกเป็นคราบน้ำมงน้ำมันอะไรเงี้ย ลองเลยนะจ๊ะ วิธีนี้เลยจ้า อันนี้ล้างน้ำเดียวสะอาดเลยจ้ะเนี่ย ไม่มีคราบน้ำมันเลยจ้ะ แล้วก็ล้างแบบสะอาด ฟองน้ำก็ไม่ได้เปลืองดำอะไรเลย นี่คือเคล็ดลับสำหรับการล้างคราบน้ำมันเลยจ้ะเนี่ย สะอาดเอี่ยมอ่องจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ ก็เอาไว้เท่านี้นะจ๊ะ ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ติดตามรับชมช่องบ้านสวนลุงมนนะเด้อจ้า สวัสดีจ้า นี่พื้นที่ขัดแล้วนะจ๊ะ เนี่ยล้างทีเดียวเองนะ สะอาดเรียบนะจ๊ะ สะอาดเอี่ยมอ่องเลย ไม่มีคราบน้ำมันเลยจ้ะเนี่ย ลื่นถูแบบพื้นผิวปกติเลยจ้ะ สะอาดมาก นี่คือเศษคราบน้ำมันนะจ๊ะ ที่เราขูดออกมาได้ แต่จริงๆ อ่ะ เราใส่แป้งเยอะไปนะจ๊ะ แต่ว่าโรยบางๆ ก็ได้จ้ะ แล้วเราก็ค่อยๆ ขูด นี่คือเราก็มารวมแล้วก็เก็บ แล้วที่นี่มันก็จะเป็นพื้นผิวแบบเนี้ยจ้ะ เราทำความสะอาดง่ายๆ เลยทีเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้เราก็กวาดทิ้งเลยจ้ะเนี่ย กวาดทิ้งเลย